Hi สวัสดีครับ สำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้บอกได้เลยว่าในรถ BENZ ที่อยู่ข้างหลังผมในตอนนี้เนี่ยเราเคยทำการติดตั้งตัวจอ Android ไปแล้วหลากหลายสเปค และที่สำคัญเลยเนี่ยคือมีโอกาสได้ติดตั้งกับตัวรถรุ่นนี้นะครับที่มีระบบที่แตกต่างกันไปเนี่ยอีกหลากหลายระบบเลย ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับในตัว BENZ W211 E-Class ตัวนี้เนี่ยมีระบบนะครับเดิมที่เป็นตัว Fiber Optic นะครับหรือว่าเป็น Optical การส่งสัญญาณไปที่ตัวแอมป์นะครับแล้วก็ใช้งานกับตัวจอได้ ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับตัวจอเดิมนะครับของตัวรถ W211 ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่นแผ่นได้ มีตัววิดีโอนะครับมี map มี Navigator ฟังวิทยุได้ ซึ่งบอกได้เลยว่าหน้าจอเนี่ยคือละลายแล้วก็ขึ้นเป็นเส้นๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนนะครับตัวหน้าจอเดิมที่ล้าสมัยแบบนี้เนี่ยให้กลายเป็นจอ Android รุ่นท็อปในช่วงต้นปีถึงกลางปี 2023 นี้จาก MICHIGA ในสเปคที่มีชื่อว่า MICHIGA X1 Series ตัวนี้นะครับเป็นสเปค RAM8 ROM256 รองรับการใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และที่สำคัญเลยเนี่ยสามารถเล่นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันได้มากมายเลย และยิ่งไปกว่านั้นเลยนะครับ คือเราทำการติดตั้งในส่วนของตัวกล้องมองหลัง และกล้องบันทึกหน้าเข้าไปในตัว BENZ W211 คันนี้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าสำหรับในตัว 211 คันนี้เนี่ยติดตั้งจอ Android ไปแล้วเป็นยังไง หน้าจอ 9 นิ้วการใช้งานแอปต่างๆ และ Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ ในตอนนี้นะครับตัว BENZ W211 คันนี้เนี่ยก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอนะครับเป็นตัวรุ่นท็อปในช่วงต้นปีถึงกลางปีของ MICHIGA นะครับตัวนี้เป็น X1 นะครับซึ่งลองเช็คสเปคเบื้องต้นกันเลยดีกว่า จริงๆเนี่ยสเปคนะครับควรจะไปเช็คในตัว CPU Z นะครับซึ่งผมทำการทำวิดีโออย่างละเอียดของตัว X1 ไว้แล้วนะครับลองสแกนนะครับที่ QR code มุมซ้ายล่างหรือปุ่มตัว i ด้านบนขวาได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยในเบื้องต้นก็เป็นตัว ROM นะครับของเครื่องคือ 256 นะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยเช็คด้วย CPU Z เนี่ยประมาณ 220 นะครับคืออาจจะยังไม่ถึงนะครับต่อมาเลยเนี่ยหน่วยความจำนะครับตัวนี้คือตัว RAM นั่นเองครับในนี้ก็บอกว่าเป็น RAM8 นะครับแต่จริงๆอาจจะประมาณ 7.8 หรืออะไรประมาณนี้นะครับไม่ชัวร์เท่าไหร่ลองเข้าไปดูกันได้ครับแล้วก็ในตัวนี้เองเนี่ยเป็นCPU นะครับ2ตัว ซึ่งการประมวลผลโดยรวมเนี่ยคือ 2.02 GHz นะครับคือเรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยตัว clock speed นั่นเองครับเราลองมาดูในส่วนของตัวแอปเบื้องต้นกันเลยดีกว่าครับผมก็ลงในส่วนของตัวแอป Look TV นี่คือแอปดูทีวีออนไลน์ Netflix นะครับ YouTube แบบนี้เลยละกัน ลองมาเล่นตัว X1 Series นะครับการกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้ได้ที่ร้าน P.ONE Car Audio 12 สาขานะครับ
ผิว สูญเสียสมดุลอย่างง่ายดาย
ลงชื่อเข้าใช้ YouTube Premium ได้นะครับ
สาร
ถ้าไม่ต้องการดูตัวโฆษณานะครับสำหรับใครมี YouTube Premium
ผิวกระจ่างใส
ก็ลงชื่อเข้าใช้ได้
สม่ำ
รู้ยังตอนนี้ Shopee เขามีทดสอบฝีไม่อั้นแถวแบบ ส่งฟรี unlimit กดเก็บโค้ดกันเลย
สำหรับตัวนี้เป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ เรียกได้ว่าจอใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนเป็นการอัปเกรดให้ ตัวรถคันนี้เนี่ย มีความบันเทิงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเลย จากจอเดิมที่ละลายละลายแบบนั้นนะครับ นี่คือตัว YouTube นะครับ สามารถพิมพ์ได้จากข้างบนตรงนี้เลย เนี่ยพิมพ์ตรงนี้ได้ หรือว่าเรานะครับสามารถนำทางได้จากตัว Google Map นะครับ เนื่องจาก Navigator ของรถคันนี้เนี่ยก็หลายสิบปีมาแล้วนะครับ กดตัวนี้เลย กดข้ามนะครับ ลงชื่อใน Gmail กันก่อนได้เลยครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ จากปุ่มไมโครโฟนตรงนี้ลองดูกันสักหน่อย เซ็นทรัลพระราม2นี่อย่างเงี้ยพระราม2ปุ๊บเริ่มนำทางกันเลย ผมใช้เวลาในการกดนี่คือแบบรวดเร็วมากเลยนะครับ การประมวลผลดีมากๆ มีข้อมูลในการนำทางนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 80
อยู่ตรงข้างล่างซ้ายตรงนี้ และผมปิดเสียงของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้นะครับ ระยะทางระยะเวลาในการเดินทางและเวลาที่เราจะเดินทางไปถึง เปิดเสียงให้มีการบรรยายเส้นทางได้จากตรงนี้เลยครับ ออกจากการนำทางได้นะครับ จากการกดกากบาทตรงนี้ และเรานะครับสามารถแบ่งครึ่งจอได้ คือ RAM ตัวนี้คือ RAM8 นะครับ คือเยอะมากๆ แล้วก็กดที่สี่เหลี่ยมด้านบนตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่งจอนะครับ อยากให้จอซ้ายเป็น YouTube กดค้าง YouTube แล้วมาวางแบบนี้เลย จอขวาเป็น Google Map Google Map นะครับ ก็เป็นตัวนี้ เริ่มนำทาง Google Map นะครับพร้อมกับดู YouTube
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทราสุขเข้าสู่ซอยลาดพร้าว 87 แยก 2
เรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับในตัวนี้ อยากให้จอเต็มนะครับ หยุดการนำทางแบบนี้ได้ หรือว่ากดค้างตรงนี้นี่จอเต็มเลื่อนขวาแบบนี้เลย YouTube ก็จะมาจอเต็มแล้วนะครับ
มีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่งครับที่เหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย
นี่คือตัว YouTube นั่นเองครับ และยังมีในส่วนของแอปอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ จากตัว Play Store ตรงนี้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail นะครับ ดูทีวีออนไลน์ผ่าน Look TV ตรงนี้ได้ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัว X1 หรือว่า X1 ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมได้ด้วยเช่นกัน นี่ครับดูทีวีออนไลน์ได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูได้อีกหลายช่องเลยนะครับ นี่คือแอป Look TV ไม่ต้องต่อทีวีดิจิตอลเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยยังมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้านะครับ เป็นตัวนี้เลย MICHIGA MG010 นะครับ ในตัวนี้ แอปกล้องเนี่ยจะเป็นหน้าตาตัวนี้ครับ นี่เลยครับผมเราสามารถใส่การ์ดได้นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ดนั่นเอง ก็จะมีข้อมูลนะครับในการนำทางไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้เป็นวันที่เวลาละติจูดลองติจูดนะครับ ความเร็วรถแบบนี้ ไม่ต้องเปิดแอปกล้องตลอดเวลาเพื่อให้เขาบันทึกนะครับ แค่เปิดแบบนี้ก็บันทึกแล้ว แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็จะกินแรมด้วยนะครับ ในจอ Android ที่สเปคแรม2แค่นั้นแรม1อย่างนี้โอ้โหแรม4นะครับ เรียกได้ว่าแค่เปิดแอปกล้องเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเต็มได้แล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับต่อมาเลยนะครับ เป็นการใช้งานที่เรียกได้ว่ามีความยอดนิยมมากๆในรถรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันนะครับ Apple CarPlay ไร้สายนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธในครั้งแรกนะครับ เราก็ไปที่บลูทูธของตัวหน้าจอตัวนี้ด้วย นี่ครับจะชื่อว่า BT 9237 นะครับ แล้วกด BT 9237 ที่ iPhone เลย จับคู่นะครับ อนุญาตแบบนี้ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วในลักษณะนี้นะครับ ตัวแอปของตัว Apple CarPlay เนี่ย จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เราก็ใช้ CarPlay เลย กดใช้ CarPlay ที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ Apple CarPlay เนี่ยเป็นการใช้งานที่สะดวกสบายมากๆ เรียกว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดู YouTube หรือว่าดู Netflix ไปบนหน้าจอรถในขณะที่เราขับรถนะครับ แต่บอกได้เลยว่าแผนที่และการฟังเพลงเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ ต้องใช้เลยแหละครับ ก็เรียกได้ว่าในตัว Apple CarPlay เนี่ยก็จะมีการนำทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Map แบบนี้ Apple Map นี้ต้องพิมพ์นะฮะลองดูกัน สมมติว่า Central World เริ่มไปเลยครับ แบบนี้ก็จะมีข้อมูลในการเดินทางในลักษณะนี้นะครับ คล้ายๆกับตัว Google Map ที่หน้าจอหลักเลย และยังมีในส่วนของตัว Google Map ที่สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องไปเปิดชื่อเข้าใช้นะครับ ในตัว Google Map ใน iPhone ก่อน Spotify นะครับ แอปฟังเพลง Apple Music นะครับ ถ้ามี Joox นะครับ หรือว่ามีในส่วนของตัว YouTube Music สำหรับชาว YouTube Premium เนี่ยก็ใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับ ลองดู Spotify กันหน่อยละกัน Playlist เพลงที่ถูกใจนะครับ กดเล่นเป็น Playlist แบบนี้ได้เลย สำหรับตัว Spotify นะครับ กดค้างในปุ่มข้ามเพลงเพื่อเร่งเพลงได้ กด1ครั้งเพื่อข้ามเพลงแบบนี้ กดค้างนะครับ เพื่อเร่งเพลงได้ดูเวลานะฮะ ไปที่คิวเพลงเพื่อดูเพลงได้นะครับ ว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรบ้าง ในลักษณะนี้เลยครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย เมื่อออกมาที่หน้าเมนู เพลงยังแสดงอยู่ด้วย นี่ครับ เข้าเป็นตัว Apple Map ไว้ก่อน Apple Map นะครับ ครึ่งจออีกฝั่งหนึ่งเป็น Spotify หยุดเพลงจากตรงนี้ได้ และกดดูการนำทางได้จากตรงนี้เลยครับ เริ่มนำทางกันไปเลย นี่คือในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ หลักๆ คือการใช้งานการฟังเพลงและการนำทาง สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ในลักษณะนี้ ครับผมและสำหรับใครนะครับที่มีตัวรถ BENZ W211 ที่เป็น E-Class แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับทางเราก่อนได้นะครับ อยากทำการเปลี่ยนเครื่องเสียง อยากทำการเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวหน้าจอให้กลายเป็นจอ Android แบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า P.ONE Car Audio ของเราเคยผ่านรถรุ่นนี้ไปแล้วหลายคันเลย ถ้าสนใจเนี่ยสามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเกี่ยวกับราคานะครับ และจองคิวติดตั้งเข้ามาได้นะครับ ที่ ID Line @pone และสำหรับใครนะครับ ที่อยากจะทดลองเล่นในส่วนของตัว MICHIGA X1 หรือว่า X1 Series ตัวนี้นะครับ สามารถมาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P.ONE Car Audio 12 สาขาและที่กรุงเทพนะครับ ที่ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก 1สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับ BENZ W211 ซึ่งได้ติดตั้งตัวหน้าจอ X1 Series จาก MICHIGA มาทดลองความเสถียรด้วยนิ้วของทุกท่านได้ที่ P.ONE Car Audio วันนี้ขอตัวลาไปก่อนติดตามกันนะครับ ว่าในคลิปต่อไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ